โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี สิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ มาถึงการอบรมนะคะ ในรอบแรกซึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะสำหรับโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เรามากันที่ภาคเหนือค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และในวันนี้ค่ะน้องๆที่มาอบรมจะสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ความรู้ดีๆอะไรไปได้บ้างจากเหล่าวิทยากรที่มาให้ความรู้นะคะ ต้องไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันทั่วภาคเหนือต่างทยอยตบเท้าเข้ามาสมัครกันอย่างคึกคักครับ มาจุดไฟเติมฝันบนสนามปฏิบัติการจริงของว่าที่คนทีวี และเชื้อเพลิงเติมไฟฝันนั้นเริ่มต้นด้วยคณะกรรมการที่มาให้ความรู้ และคำแนะนำดีๆในการผลิตสารคดีเชิงข่าวอย่างไร ให้สู่เส้นชัยคว้าแชมป์
สรุป ตบท้ายให้เขารับรู้อีกทีหนึ่งซึ่ง
และน้องๆยังได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคนทีวีตัวจริงที่มากประสบการณ์อย่างคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง มาให้ความรู้กับน้องๆแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ทั้งเทคนิคการเล่าเรื่องรวมไปถึงการจัดประเด็นให้น่าสนใจ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้
พร้อมด้วยรุ่นพี่ของโครงการที่มาแชร์ประสบการณ์และให้กำลังใจน้องๆอีกด้วย
ทำให้เรา หน้าที่ก็คือ pre-production ครับก็คือ
ในครั้งนี้บ้างนั่นก็คือ
แล้วพักเราก็จะเป็นที่มันต่างจาก มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราก็ทำได้แล้วก็รู้สึกอินเข้ามาอินกับมันแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่ครับ นำประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำมาถ่ายทอดให้น้องๆว่าการออกกองงานถ่ายทำสารคดีเชิงข่าวเนี่ยมันทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าน้องผ่านโครงการนี้ไปแล้วก็เป็นเหมือนกับใบเบิกทางให้กับน้องๆที่จะไปสู่สายงานของคนทีวีหรือว่าจะไปสมัครงานต่างๆมันก็จะมีประโยชน์กับน้องๆมากครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่อง
และเท่านั้นยังไม่พอครับ เราได้เพิ่มระดับความเข้มข้นความรู้ด้วยโปรดิวเซอร์รายการเรื่องจริงผ่านจอ มาแนะนำเทคนิคในการผลิตสารคดีเชิงข่าวแบบเจาะลึก เพื่อให้น้องๆได้มีแนวทางในการผลิตสารคดีเชิงข่าวออกมาอย่างมีคุณภาพจริงๆ
น้องน่าจะได้ประสบการณ์ คือไม่มากก็น้อย อย่างน้อยมันก็ได้ ได้เห็นอะไรกว้างมากขึ้นอ่ะ มันเหมือนแบบเราเราได้สัมผัส การทำสารคดีเชิงข่าว แล้วอะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานมันเป็นยังไง เรา ต้องไป ผลิตผลงานยังไงให้มันออกมาตามที่เราได้มาอบรมวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าน้องๆที่มาอบรมในวันนี้นะครับก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมกลับไปเพื่อพัฒนาฝีมือของตัวเองเพื่อที่ก้าวเข้ามาสู่คนทีวีต่อไปอนาคตแล้วก็จากประสบการณ์ของพวกพี่ๆที่มาถ่ายทอดในวันนี้ก็คิดว่าน้องๆคงจะได้อะไรกลับไปพอสมควรครับ
เข้มข้นจริงๆนะคะสำหรับการอบรมในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าทั้งวิทยากรและก็พี่ๆโปรดิวเซอร์จากรายการเรื่องจริงผ่านจอนะคะ มาให้ทั้งเทคนิคความรู้แล้วก็วิธีดีๆในการผลิตสารคดีเชิงข่าวเพื่อส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าน้องๆแต่ละคนจะรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยต้องติดตามกันต่อในครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ